大家好สวัสดีค่ะ วันนี้กักตัววันที่ เจ็ด แล้ว ที่เซี่ยเหมิน โรงแรมฮวาหยวนนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาทำอะไรบ้างเอ่ย ตอนอยู่ในโรงแรมก็ ห้องพักที่เราพักนี่นะคะ ขอบอกก่อน ที่นี่เขาให้พักแค่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ นอกจากว่าคุณจะเดินทางมาพร้อมกับสามีหรือภรรยา หรือว่าเดินทางมาพร้อมกับลูก เขาก็จะให้พักห้องเดียวกันได้ ห้องนี้คืนละ สามร้อยยี่สิบเก้า หยวน รวมอาหารเช้าอย่างเดียวค่ะ ส่วนอาหารมื้อกลางวันกับเย็นเนี่ย เราสั่งเอง สั่งที่โรงแรมก็ได้ หรือว่าสั่งจากแอปก็ได้ มีแอปอะไรบ้าง อย่างที่ไทยเราจะสั่ง ไลน์ แมน หรือว่า Grab ใช่ไหมคะ ที่นี่มีสองแอปใหญ่ๆ ก็คือ เหม่ยถวนกับ เออร์เลมา แอนวางลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เหม่ยถวน เออร์เลมาเนี่ย ถ้าครั้งแรกที่คุณสมัครแอป คุณจะได้คูปองส่วนลดก็เยอะเหมือนกันนะคะ อย่างมื้อแรกแอนซื้อประมาณ สี่สิบ กว่าหยวน ได้ลดไปเกือบ ยี่สิบ หยวนนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็อยู่ในห้องก็ทำความสะอาดห้อง สวดมนต์ นั่งสมาธิ อ่านหนังสือ ดูซีรีส์จีน แล้วก็มีสอนออนไลน์ อะไรอีก โทรหาที่บ้าน สองสามวันแรกมานี่ก็คิดถึงที่บ้านมากค่ะ แล้วก็เจ็ดวันที่ผ่านมาเนี้ยทำมีความรู้สึกว่า คือยังไงเวลามันก็ต้องไงแล้วเวลามันก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอะแพลนหรือตั้งใจจะทำอะไรในแต่ละวันและทำให้มันสำเร็จ ก็เป็นการกักตัวที่ไม่น่าเบื่อหน่าย จริงๆแล้วอยากที่จะ ตอนแรกกักตัวเสร็จ สิบสี่ วัน อยากที่จะออกไป เที่ยวที่ในเมืองเซี่ยเหมินนะคะ แต่ว่าทางรัฐบาลจีนไม่ให้อยู่เที่ยวต่อ คุณจะต้องเดินทางกลับไปที่บ้านหรือว่าจุด จุด จุดหมายที่คุณ เข้าประเทศจีนเนี่ย สมมุติว่าจุดหมายของคุณคือไปทำงานที่เมืองเซินเจิ้น แล้วคุณมาเซี่ยเหมิน คุณก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน แล้วคุณต้องไปเซี่ย ไปเซินเจิ้นทันที ส่วนจะต้องกักตัวต่อที่เซินเจิ้นหรือเปล่าก็เป็นต้องดูนโยบายของแต่ละเมืองนะคะ อย่างเราเนี่ยเดี๋ยวต้องเดินทางกลับไปปักกิ่ง ที่ปักกิ่งก็ต้องกักตัวที่บ้านอีกเจ็ดวัน เพราะว่าตอนนี้ที่ปักกิ่งก็มีข่าว มีข่าวว่ามีสองคนที่ติดเชื้อโควิด หลังจากออกจากโรงแรมวันที่สิบสี่แล้ววันที่สิบห้าไข้ขึ้นแล้วก็ไปตรวจพบว่าเป็นโควิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ ก็ต้องกักตัวต่อไปเพื่อความปลอดภัยของเราเองและของทุกๆคน วันนี้วันที่เจ็ดแล้วก็มื้อกลางวันก็รู้สึกไม่ค่อยหิว แต่มื้อเช้านี้ที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ได้กินเหมือนคล้ายๆเส้นขนมจีนนะ แต่เส้นเล็กกว่านิดนึง แล้วก็เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ใส่พวกเลือดหมู แล้วก็พวกลูกชิ้นทะเลนิดหน่อย เป็นอาหารเช้า กินกับผักดอง แล้วก็ไข่ต้ม ก็แต่ทุกวันเนี่ยจะต้องมีผักดองประกอบเสมอ ซึ่งเราไม่กินผักดอง วันนี้ก็เท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ที่แอนแล้วที่เซี่ยเหมินนะคะ